ได้เวลาอัปเดตข่าวกับวันบันเทิงกันแล้วค่ะ เรียกได้ว่าเข้มข้นสมชื่อเรือนชนแสงจริงๆค่ะ เพราะในละครมีเหตุการณ์ไฟไหม้เกิดขึ้นอยู่ตลอดสร้างความตื่นตระหนกตกใจให้ทั้งตัวละครแล้วก็คนดู นอกจากกิ่งเตโชที่สามารถทำให้ติดไฟได้แล้ว ยังมีน้ำตาลทรายกับด่างทับทิมที่ทำปฏิกิริยากันแล้วเกิดเป็นไฟลุกโชนได้ทำเอาสองนักแสดงอย่างแจมรชตะและทอยปฐมพงศ์ถึงกับทึ่งในความสามารถของน้ำตาลทรายกับด่างทับทิม ถือเป็นความรู้ใหม่ที่ได้จากละครเรื่องนี้เลยล่ะค่ะ
ไม่ใช่ ซี จี ด้วยนะ ไฟติดจริง ๆ เลย ในตัวนักแสดงเองเกือบทุกคนน่ะในกองไม่มีใครรู้เลย ผมเองก็ได้ลองทำ
ไม่รู้เลย ก็คือมาเห็นในซีนแล้วเราก็ยังแบบเฮ้ยไม่จริงมั้งนึกว่าแบบเป็นเรื่องที่ในเรื่องมันมันมีขึ้นมาอะไรเงี้ยพอเราไปสีจริงๆมันมันมีไฟขึ้นมาจริงๆนะมีประกายไฟขึ้นมา
ละครเรือนชนแสง คืนนี้เวลาสองทุ่มครึ่งดูทีวีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูออนไลน์ทางแอป oneD นอกจากละครเรือนชนแสง แอป oneD เขาก็จัดหนักจัดเต็ม เสิร์ฟคอนเทนต์ใหม่อัปเดตทุกวัน ทั้งละคร ซีรีส์ วาไรตี้ ซิทคอม คอนเสิร์ต ละครเวที เยอะจนหายใจไม่ทัน เอาเป็นว่าอย่าลืมโหลดเปิดดูพร้อมกันทางแอป oneD นะคะ แม้วันวาเลนไทน์จะผ่านไปแล้ว แต่ความหวานคู่ของสาวใหม่ดาวิกาและหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์ยังคงอบอวลไม่จางหายเลยล่ะค่ะ ก็ฝ่ายชายเขาเล่นหอบกุหลาบแดงช่อยักษ์ไปเซอร์ไพรส์แฟนสาว แถมล่าสุดคู่นี้เขาเกี่ยวก้อยกันทำธุรกิจแรก เปิดบริษัทไมมีเดียโปรดักชั่นด้วยกัน พร้อมส่งซีรีส์ Girls Love เรื่องแรกของค่ายแคลเบลที่ทั้งสองคนตั้งใจทุ่มเทกันสุดๆ ทั้งผันตัวมาอยู่เบื้องหลังดูแลการผลิตทุกขั้นตอน
ก็ดีใจมากเลย ก็เพิ่งรู้ว่าการทำค่ายมันเหนื่อยมากขนาดนี้ครับ แต่รู้สึกดีที่ความเหนื่อยมีเขาอยู่ด้วยไง เหมือนแบบเรา เราช่วยกันคิด เราช่วยกันแชร์ครับ
เราซุ่มทำกันมาเกือบหนึ่งปีค่ะ
ครับ
แล้วพอโปรเจกต์มัน approve เราก็เลยมั่นใจว่าเออเราทำงานเปิดค่ายเป็นจริงจังเลยเราเป็นเหมือนแบบอุตสาหกรรมครอบครัว เล็กหน่อยแต่เราเชื่อว่าเราเราฝันไกลค่ะ
เปิดห้องซ้อมพร้อมเต็มที่แล้วล่ะค่ะสำหรับเหล่านักแสดงละครเวทีเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีนำทีมโดยหนุ่มฟิล์มธนภัทรนุ่นศิรพันธ์ อักอัครรัตน์ปีโป้ณชพันธ์และตั้มวราวุธกับเรื่องราวชวนขนหัวลุกของกลุ่มเพื่อนที่มาร่วมงานศพของเพื่อนรักที่เสียชีวิตอย่างปริศนาซึ่งแต่ละคนทุ่มสุดตัวส่งอารมณ์ถึงกันแบบจัดเต็มถึงขนาดที่ว่าขณะซ้อมยังหลอนและกลัวกันเองเลยล่ะค่ะ
ทุกคนจัดเต็มมากค่ะตะกี้ยังไม่เดือดเลยนะคะ
และตะกี้เนี่ยยังไม่ได้เห็นซีนขายของเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีด้วยนะ
องค์รวมของละครเวทีโอ้ยมันยังมีอีกหลายอย่างให้คุณผู้ชมต้องมาดู เช่น แสงสีฉาก อันนี้มันแค่แบบน้ำจิ้มเล็กๆเท่านั้นเอง
เราซ้อมกันเองเรารู้จักกันเนาะพอสมมติว่าเราซ้อมถึงสี่ทุ่มอะบางทีแบบสามทุ่มครึ่งเงี้ยแล้วเป็นซีนแบบแต่ละซีนอย่างเงี้ยแล้วปิดไฟจริงอะน่ากลัว
ยืนยันว่าผีน่ากลัวแล้วแต่ว่าพี่นุ่นน่ากลัวกว่า
เฮ้ยอันนี้ผมยืน
มันเป็นมากกว่าละครเวทีสำหรับนุ่นนะคะมันน่ากลัวจริงขนลุกจริงรู้สึกกลัวจริงๆรับรองว่ามาครั้งนี้จะเปิดประสบการณ์ให้แบบคุณผู้ชมเตรียมตัวมาขนลุกนะคะถ้าใครแบบขวัญอ่อนก็อยากให้เตรียมใจนิดนึง
เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมกับละครเวทีเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีเตรียมเปิดม่านการแสดงวันที่ หกถึงยี่สิบสาม มีนาคมนี้ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์จับจองบัตรกันได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทางค่ะ ไม่รู้ว่ามิตรภาพกี่โมงนะคะคุณผู้ชมขาก็ล่าสุดคู่ซี้อย่างสกายนานิเขา tag team แก๊งเพื่อนๆ มาเสิร์ฟความสนุกแบบจัดเต็มครั้งแรก ในงานสกายนานิ Phenomenon Fan Con ทำเอาเหล่าแฟนๆฮอปกันไปทั้งฮอลเลยล่ะค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่สกายนานิ Phenomenal Fan Con
สิ่งที่ฉันต้องการคือให้เราคอยดูเสมอ อยู่ๆก็มีแต่น้ำตา วันที่โลกนี้ ดู เหมือนว่าที่ร้ายที่ยังมีฉันคนหนึ่ง ที่คอยเข้าใจ